เวลาเรานึกถึงวัดไทย ส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงวัดดัง ๆ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่าวัดเล็ก ๆ ในชุมชน ที่ไม่ได้สร้างจากงบประมาณมหาศาล แต่ค่อยๆ ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาจากแรงศรัทธาของชาวบ้านล้วนๆเนี่ย จะมีเรื่องราวและหน้าตาเป็นยังไง วันนี้เราจะลองไปสำรวจสถานที่แบบนั้นกันครับ เราจะไปกันที่วัดแจ้งลำหินในจังหวัดปทุมธานี เป็นวัดที่ทุกตารางนิ้ว ทุกอิฐทุกปูนเนี่ยสะท้อนคำว่าการให้และความเชื่อของชุมชนออกมาได้อย่างแท้จริงเลยล่ะครับ เอาละครับ จุดแรกที่เราจะเข้าไปดูด้วยกัน ก็คือวิหารหลักเลย ถือว่าเป็นหัวใจของวัดแห่งนี้เลยก็ว่าได้ และทันทีที่ก้าวเข้าไปนะ สัมผัสแรกไม่ใช่แค่ความเย็นของพื้นกระเบื้องนะครับ แต่เป็นความรู้สึกสงบที่มันแผ่ซ่านเข้ามาในใจเราเลย พอเข้ามาด้านในเนี่ยจะเห็นพระพุทธรูปองค์สำคัญสององค์ประดิษฐานอยู่ครับ องค์หนึ่งคือหลวงพ่อโสธรจำลองที่ขึ้นชื่อเรื่องการประทานพรให้สมหวัง กับอีกองค์คือหลวงพ่อแก้วสารพัดนึกที่เชื่อกันว่าจะช่วยดลบันดาลให้เกิดโชคลาภและความสำเร็จ เรียกได้ว่ามาที่เดียวขอพรได้ครบเลยครับ ก็อย่างที่เห็นบนสไลด์เลยครับ แหล่งข้อมูลเขาบรรยายไว้สั้นๆ แต่ชัดเจนมากว่า สวย งดงาม ตระการตา แต่ผมว่ามันไม่ใช่แค่ความสวยงามที่ตาเห็นนะ แต่มันเป็นความงามที่สะท้อนถึงศรัทธาอันแรงกล้า และก็ฝีมือของช่างที่ชาวบ้านร่วมใจกันสร้างขึ้นมาจริง ๆ บรรยากาศข้างในก็ยิ่งเสริมให้ทุกอย่างดูขลังขึ้นไปอีก ลองนึกภาพตามนะครับ หลังคาที่สูงโปร่งมากๆทำให้อากาศมันถ่ายเทดีเย็นสบาย แล้วพอแสงส่องลงมากระทบองค์พระพุทธรูปสีทองอารามนะโหบรรยากาศมันนิ่ง มันสงบมากเลยครับ เหมาะกับการนั่งทำสมาธิ หรือค่อยๆ บรรจงปิดทองคำเปลวลงบนองค์พระ เป็นช่วงเวลาที่ได้อยู่กับตัวเองแบบเต็มที่จริง ๆ แล้วความสงบงดงามที่เราเห็นกันอยู่นี่ มีที่มาที่ไปอย่างไร เอาละครับ ได้เวลาที่เราจะย้อนอดีตกลับไปหาคำตอบกันแล้ว เพราะว่าเรื่องราวการกำเนิดของวัดแห่งนี้เนี่ย มันบอกอะไรเราได้เยอะมากเกี่ยวกับพลังของชุมชนเลยแหละครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเริ่มต้นขึ้นเมื่อร้อยตัวปีก่อนครับ วันที่ สิบ มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า แต่วัดแห่งเนี้ยไม่ได้เกิดขึ้นจากคำสั่งของใคร หรือเงินทุนจากที่ไหนนะ แต่มันค่อยๆเติบโตขึ้นมาเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึกลงในชุมชน ผ่านการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านจริง ๆ แล้วเมล็ดพันธุ์แรกสุดเลยก็มาจากจ่าเฉียวและนางจันครับ ท่านเป็นผู้บริจาคที่ดินผืนแรกเริ่มเลย จากนั้นก็มีผู้มีจิตศรัทธาท่านอื่น ๆ เดินตามรอย อย่างนางสาวสัมพันธ์แจ่มนึก แล้วก็ครอบครัวแก้วพ่วง พวกเขานะครับไม่ได้ให้แค่ที่ดินนะ แต่เหมือนกับว่าได้มอบมรดกแห่งศรัทธาไว้ให้กับคนรุ่นหลังด้วย และผลลัพธ์ของการให้ที่สืบต่อกันมานี่แหละครับ ที่ทำให้ปัจจุบัน วัดแจ้งลำหินมีเนื้อที่กว้างใหญ่ถึง ยี่สิบเก้า ไร่ หนึ่ง งาน เก้าสิบหก ตารางวา โห ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ก็เกือบจะเท่ากับสนามฟุตบอลมาตรฐานสัก สิบหก สนามมารวมกันเลยทีเดียวอะลองนึกภาพพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่กว้างขนาดนั้นดูสิครับ ทั้งหมดนี้มาจากน้ำใจของคนธรรมดาธรรมดานี่แหละ เอาละครับ หลังจากที่เราได้ซึมซับบรรยากาศในวิหารกันไปแล้ว คราวนี้เรามาเดินเล่นสำรวจรอบๆ บริเวณวัดด้วยกันดีกว่าครับ อยากรู้ไหมครับว่าในพื้นที่กว้างๆขนาดนี้มันจะมีอะไรซ่อนอยู่อีกบ้าง ผมบอกเลยว่ามีเรื่องน่าสนใจรออยู่ครับ ไปดูกัน นั่นไงครับ พระอุโบสถ สังเกตที่หลังคาได้เลยครับ เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามวิจิตรมากจริง ๆ กระเบื้องเคลือบสีสดๆ ซ้อนกันเป็นชั้นๆ เล่นกับแสงแดดได้น่าทึ่งมาก แต่ที่น่าสนใจคือ ประตูของอุโบสถจะปิดไว้ตลอดเลยครับทำให้พื้นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของวัดแห่งนี้ กลายเป็นความลับสำหรับคนภายนอกไปเลย เดินต่อมาอีกนิดนึง ใกล้ๆกับริมคลอง เราจะเจอกับศาลแม่จันสุดาครับ ที่นี่ไม่ใช่แค่ศาลเจ้าธรรมดานะ แต่เป็นเหมือนที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านในละแวกนี้เลย มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่านครับทำให้ที่นี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนมักจะแวะเวียนมาขอพรกันอยู่เสมอ และกิจกรรมที่มาแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดเลยก็คือการให้อาหารปลาครับ คือแค่กำอาหารปลาไว้ในมือนะ พอโยนลงไปกระทบผิวน้ำปุ๊บผืนน้ำตรงหน้าจะเหมือนระเบิดออกเลยครับ กลายเป็นวงน้ำวนของปลานับร้อยนับพันตัวที่มารอต้อนรับ อือหือเป็นภาพที่ตื่นตาตื่นใจมาก เหมือนมีนักแสดงใต้น้ำมาโชว์ให้เราดูแบบส่วนตัวเลย แต่การให้อาหารปลาที่ดูเหมือนเป็นกิจกรรมสนุกๆเนี่ยนะ แท้จริงแล้วมันมีความหมายที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่นะครับ มันเป็นมากกว่าความบันเทิง แต่มันคือการกระทำที่สะท้อนถึงแก่นแท้ของความเชื่อและวัฒนธรรมไทยเลยทีเดียว สิ่งนี้เรียกว่าการทำบุญทำทานครับ เป็นแนวคิดที่สวยงามมากเลยนะ มันคือความเชื่อที่ว่าการให้คือการสร้างพลังงานบวกให้กับตัวเองและโลกรอบตัวเรา เป็นเหมือนการกระจายความสุขความปรารถนาดีออกไป โดยไม่ได้หวังอะไรตอบแทนเลย และนี่คือความเชื่อที่น่าสนใจที่อยู่เบื้องหลังการทำทานครับ คนเชื่อกันว่าการให้แบบนี้จะทำให้ผู้ให้มีกินมีใช้ตลอดไป ซึ่งมันไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องของวัตถุนะครับ แต่มันคือความอิ่มเอมใจ ความรู้สึกที่ว่าเมื่อเราให้เราก็จะได้รับกลับมาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเสมอ เคยรู้สึกแบบนั้นไหมครับ เวลาที่ได้ช่วยเหลือใครสักคนแล้ว มันรู้สึกดีกับตัวเองมากๆ เรื่องราวทั้งหมดของวัดแจ้งลำหินตั้งแต่ที่ดินผืนแรกที่ได้รับบริจาค ไปจนถึงปลาตัวสุดท้ายที่ได้รับอาหารล้วนแล้วแต่บอกเล่าเรื่องราวเดียวกัน นั่นก็คือเรื่องของการให้และศรัทธา ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาว่า ถ้าหากพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เปรียบเหมือนกระจกเงา แล้วมันกำลังสะท้อนภาพอะไรในชุมชนของเราเองอยู่บ้าง